ลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์นะครับ ขอความสันติสุขจงมีแด่ทุกท่านนะครับ วันนี้เนี่ยในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้บ้านเรานะครับ ที่มัสยิดกลางอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีนะครับ มีพี่น้องของเราจำนวนมากออกมาละหมาดฮายัตนะครับ เพื่อละหมาดฮายัตให้สงครามสงบลงที่ปาเลสไตน์ระหว่างปาเลสไตน์กับอิสราเอลนะครับ วันนี้เนี่ยแอดมินก็ได้มาพาทุกท่านเนี่ยมาชมบรรยากาศที่มัสยิดกลางปัตตานีนะครับ วันนี้นี่มีเยอะมากที่ออกมานะครับ ในนามที่นี่ชายแดนใต้นะครับ เราอยากจะขอเชิญชวนทุกท่านร่วมกันดูอานะครับ ไม่ว่าคนคนนั้นเนี่ยมาจากไหน มาจากประเทศไหนก็แล้วแต่เนี่ย คือเราไม่อยากให้ทำร้ายผู้บริสุทธิ์นะครับ เราร่วมกันดูอาและขอพร เราไม่อยากเห็นสงคราม และก็โดยเฉพาะผู้ที่สูญเสียเนี่ยผู้บริสุทธิ์นะครับ ไม่ว่าประเทศของปาเลสไตน์เอง แล้วก็ฝ่ายอิสราเอลนะครับ เราไม่อยากให้โดนผู้บริสุทธิ์นะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับผู้ที่กระทำกับผู้บริสุทธิ์นะครับ อยากจะให้เขาเนี่ยได้รับโทษนะครับ ก็ในนามที่นี่ชายแดนใต้ ขอเชิญชวนทุกท่านร่วมกันดูอาและขอพรนะครับ ในนามวันนี้เนี่ยไม่ได้มีเจตนาอะไร แต่อยากจะให้สงครามนั้นสงบลง และก็ร่วมกันดูอานะครับ ให้กับผู้บริสุทธิ์เนี่ยที่สูญเสียนี้ให้เขาได้รับความเป็นธรรมมากที่สุดนะครับ
นะครับ วันที่ 4 เดือนพฤศจิกายน 2566 นะครับ ที่มัสยิดกลางอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีนะครับ มีพี่น้องเดินทางเข้าสู่บริเวณมัสยิดกลางปัตตานีนะครับ เนื่องจากวันนี้มีการละหมาดฮายัตนะครับ เวลา 10 โมงตรงนะครับ ซึ่งพี่น้องที่มาเนี่ยมาร่วมจุดยืนนะครับ กับสงครามที่เกิดขึ้นระหว่างปาเลสไตน์กับอิสราเอลนะครับ เพื่อความสงบสุขและเกิดความสันติสุขอย่างรวดเร็วนะครับ โดยเฉพาะไม่เห็นด้วยกับการทำสงครามที่สร้างผลเสียมากมาย โดยเฉพาะผู้บริสุทธิ์นะครับ เด็ก ผู้หญิง คนแก่ และอื่นๆนะครับ ที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับสงครามในครั้งนี้นะครับ ในนามที่นี่ชายแดนใต้นะครับ อยากเชิญชวนทุกท่านร่วมกันดูอานะครับ และขอพรนะครับ ให้สงครามได้เกิดความสงบอย่างรวดเร็วนะครับ เราเชื่อว่าหลายๆท่านไม่อยากเห็นความรุนแรง ไม่ว่าฝั่งปาเลสไตน์เอง แล้วก็ฝั่งของอิสราเอลนะครับ ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยทำให้กับผู้บริสุทธิ์ได้รับความเสียหายนะครับ ก็อยากจะให้เขาเนี่ยได้รับโทษกับสิ่งที่เขากระทำไปนะครับ เพราะว่าน่าสงสารมากกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นที่ต่างประเทศนะครับ บรรยากาศเหล่านี้นะครับ เกิดขึ้นเมื่อวันนี้นะครับ วันที่ 4 เดือนพฤศจิกายนที่ชายแดนใต้บ้านเรานะครับ
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. إياك نعبد.
Luah 15 kilo, berarti ni sikit baik sangat yo. Tapi ada orang tu 2 juta lebih. Hari-hari mati, pas tak pelik lah. Cukup sebulan, sebab dunia ni cukup sebulan. Sebulan. Saudara Palestin. Dan juga hari ini yang luar biasanya, kita bukan sekadar doa, kita bukan sekadar hajat. Kita juga mari ala wabarakatuh. Salam hormat saya kepada Yang Dipertua Bapa Mir Abdul Rahman bin Haji Daud, juga semua para Islam lagi. Yang mana dicontohi oleh dulu, kekuatan Islam mana dulu ada, maka akan datang kita akan ada semula pula. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri miqdarihi.